อะไรเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะเยอะนะคะก็ต้องจับตาดูพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนกันก่อนค่ะเปิดมาต้นปีเขาก็ประชุมกันนะคะว่าต้องมีนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อให้ผ่านพ้นนะคะความท้าทายต่างๆไปได้
แลคตาซอยงาดำ เข้ม ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก
สำนักข่าวซินหัวรายงานค่ะว่ากระทรวงพาณิชย์จีนเตรียมที่จะกระตุ้นนะคะการบริโภคแล้วก็เปิดกว้างด้านการค้าการลงทุนเพื่อที่จะเป็นกลไกหลักในการสนับสนุนเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้อสรุปดังกล่าวเกิดขึ้นในการประชุมเชิงปฏิบัติการด้านการค้าแห่งชาติค่ะจัดขึ้นในช่วงวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาหลักๆแล้วเนี่ยจะชูมาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายสร้างแบรนด์ช็อปในจีนนะคะหรือ Shop in China ผ่านการส่งเสริมความต้องการในภาคบริการและปรับปรุงนโยบายเก่าแลกใหม่สำหรับกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคให้เหมาะสมมากขึ้นนอกจากนี้ค่ะที่ประชุมยังเน้นย้ำถึงการบริโภคดิจิทัลการบริโภคที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและการบริโภคที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพรวมถึงศักยภาพในตลาดใหม่ๆทั่วประเทศในแง่การค้ากระทรวงจะปรับปรุงเรื่องการค้าสินค้าพร้อมกับขยายการค้าแล้วก็การส่งออกภาคบริการรวมถึงส่งเสริมการค้าดิจิทัลและการค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อที่จะสร้างแบรนด์ส่งออกไปจีนนะคะ Export to China ในส่วนของการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศและเสริมสร้างแบรนด์ลงทุนในจีนนะคะหรือ Invest in China รัฐบาลจะเปิดกว้างมากขึ้นในด้านบริการปรับปรุงเรื่องการส่งเสริมการลงทุนแล้วก็พัฒนาบริการสำหรับธุรกิจต่างชาติการเปิดกว้างของจีนจะปรับให้สอดคล้องกับกฎระเบียบการค้าระหว่างประเทศที่มีมาตรฐานสูงยกระดับโครงการนำร่องเขตการค้าเสรีรวมถึงท่าเรือการค้าเสรีไหหนานการจัดแสดงสินค้าสำคัญสำคัญอย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับเป้าหมายค่ะที่จะบริหารจัดการการลงทุนในต่างประเทศให้ดีขึ้นรัฐบาลจึงจะวางกรอบแนวทางที่เกี่ยวข้องกับห่วงโซ่อุปทานแล้วก็อุตสาหกรรมข้ามพรมแดนรวมถึงเสริมสร้างเครือข่ายบริการในต่างประเทศกระชับความร่วมมือในโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางและให้ความสำคัญกับการบริหารความเสี่ยงค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะแค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดค่ะรายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ